อะโวคาโดที่ได้มาจากเมืองน่านสุกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้มีเมนูอร่อยนะคะ อะโวคาโดปั่นน้ำผึ้งมะนาวค่ะ มะนาวก็จะเอา สวยมากเลย
อร่อยดีมีประโยชน์นะครับ สูตรนี้ที่เราจะทำพอดีคุณแม่บ้านไปกินที่ไหนมานะ
ที่ร้านอะโวคาโดที่น่านค่ะ อร่อยมาก
คือเขาจะไม่ผสมน้ำเลยนะครับ
ใส่ ค่ะ ไม่มีส่วนผสมอื่นเลยค่ะ
ก็เอาอะโวคาโดเนื้ออะโวคาโดล้วนๆนะครับ ปั่นกับ
มะนาว
มะนาวแล้วก็น้ำผึ้ง สูตรนี้ก็จะใช้เป็น เนื้ออะโวคาโดล้วนๆนะครับ ปั่นกับ น้ำผึ้งแล้วก็ใส่มะนาวนะครับ เป็นแบบเข้มข้นเลยครับ นี่เราใช้กี่ลูกนะ
2 ลูก
2 ลูก อร่อยดีมีประโยชน์ครับ ของเรานี่ก็จะง่ายหน่อยครับ เพราะว่าน้ำมะนาวนี่ เราทำเป็นใส่ที่ทำน้ำแข็งแล้วก็เป็นลูกเป็นลูกพร้อมใช้ได้เลยครับ สะดวกสบาย
ใส่กัน2 ลูก
นะครับ น้ำมะนาวไม่ต้องมาคั้นให้เสียเวลาแถมเก็บไว้ได้นานด้วยครับ ใส่ช่องฟรีซไว้ รสชาติหวานเปรี้ยวนี่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้เป็นอีกลูกหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะปอกไว้นะครับ แล้วก็แต่ไม่ปั่นนะครับ เพราะเดี๋ยวจะเอามาเป็นท็อปปิ้งโรยหน้าครับ ใส่น้ำแข็งไปนิดหน่อยครับ
จะ work ไหม ยังไม่ละเอียดเลย ยังเป็นก้อนอยู่
เข้มข้นมากนะครับ
ความเปรี้ยวอีกชิ้น
ชิมดูแล้วยังไม่เปรี้ยวก็เติมมะนาวไปครับ
เป็นภาชนะได้
เข้มข้นสวยงามครับ ท็อปปิ้งด้วยอะโวคาโดนะครับ นี่นะครับอะโวคาโดปั่นครับ ท็อปปิ้งด้วย อะโวคาโด
น้ำผึ้งมะนาว
อะโวคาโดน้ำผึ้งมะนาวนะครับ ปั่นนะครับ ท็อปปิ้งด้วย เนื้ออะโวคาโดด้านบนครับ เข้มข้นครับ อร่อย